มาอัปเดตข่าวสารสำคัญกันสักสองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้มีกุนซือเก้าอี้ร้อน โค้ชที่มีโอกาสโดนปลดจะมีใครบ้างไปลองรับฟังกันดู และอีกหนึ่งเรื่อง Playoff เนี่ยใกล้เข้ามาแล้ว อะไรคือปัจจัยอะไรคือจุดเปลี่ยนใน Playoff วันนี้รวบรวมมาให้แล้วครับ
ใต้แป้น STORY
เริ่มกันที่ประเด็นแรกนะครับ นั่นคือโค้ชเก้าอี้ร้อน มีโค้ชหลายคนเนี่ยส่อแววจะตกงาน ยกตัวอย่างเช่น โค้ชมอนตี้วิลเลียมของ Detroit Pistons โค้ชคนนี้เข้ามาคิดว่าเหมือนจะดูดีนะ Detroit Pistons มีเหล่าผู้เล่นพลังหนุ่ม ที่พร้อมให้สร้างทีมต่อไป พร้อมจะเป็นอนาคต น่าหยิบมาปั้น แต่พอมอนตี้วิลเลียมมาการใช้ตัวผู้เล่นมันดูสลับไปสลับมา ผลงานของ Detroit Pistons แพ้ ยี่สิบแปด เกมติด แล้วจ้างมอนตี้วิลเลียมเนี่ย เจ็ดสิบแปดจุดห้า ล้าน มองถึงความคุ้มค่าเงินเกือบร้อยล้านเอามาพัฒนาทีม ไม่เกิดประโยชน์เลย เขามองว่ามอนตี้วิลเลียมเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับ Detroit Pistons ไม่เหมาะกับการปั้นทีม ถ้าไม่มีสัญญาราคาแพง เชื่อเหลือเกินว่ามอนตี้วิลเลียมน่าจะเด้งไปแล้วนะครับ โค้ชคนต่อมานะครับ นั่นคือชอนซี่บิลอัพของพอร์ตแลนด์เทลเบลเซอร์เขารับงานมาสักพักและไม่สามารถดันพอร์ตแลนด์ไปได้ไกลกว่านี้ ก่อนหน้านี้เข้าใจได้ทีมเนี่ยมันเหมือนลุ่มๆดอนๆแล้วก็มีอาการบาดเจ็บเลยไม่สามารถลุ้นได้เลยได้เต็มตัว แต่ว่าตอนนี้พอหลังจากลีลาดออกไปเนี่ยมันเป็นทีมของดาวรุ่งเป็นทีมแห่งอนาคต เขามองว่าด้วยระบบที่วางเนี่ยชอนซี่บิลอัพยังไม่น่าจะปั้นทีมได้ถูกหลัก แล้วอนาคตหลังจากนี้เวลามีดาวรุ่งเต็มมือเนี่ยต้องเป็นทีมลุ้นแชมป์เขาก็น่าจะมือไม่ถึง เขามองว่าชอนซี่บิลอัพมีโอกาสตกงานสูงมากนะครับ โค้ชคนต่อมาเนี่ยที่น่าเป็นห่วงเป็นห่วง นั่นคือโค้ช darvinham เขาบอกว่าลองมองก่อนหน้านี้โค้ชแฟรงค์โวโก้พาทีมลอสแอนเจลิส Lakers คว้าแชมป์ NBA ยังกระเด็นจากเก้าอี้ แล้วมาดู darvinham จัด line-up ตัวจริงก็ยังจัดไม่ลงล็อก จัดทีม rotation ก็ยังทำได้ไม่ดีนัก เป็นโค้ชขึ้นชื่อเรื่องเกมรับ ก็มีเกมรับห่วยบลมบลม เขามองว่าแม้ว่าก่อนหน้านี้ darvinham เนี่ยจะได้รับสัญญาจากผู้บริหาร น่าจะทำงานกันยาวๆ แต่เขาเชื่อเหลือเกินนะครับ ถ้ามีเฮียหนึ่งคนเนี่ยที่ชื่อเฮียเจม ถ้าเฮียเจมไม่พอใจเมื่อไหร่ darvinham ได้ตกงานอย่างแน่นอนนะครับ โค้ชคนต่อมาเนี่ยที่น่าเป็นห่วงเป็นห่วงเนี่ยนั่นคือ jasonkidd jasonkidd แม้จะเคยพาดัลลัสมาเวริกเข้ารอบชิงแชมป์สาย แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยผลงานก็เตี้ยลง ชิงแชมป์สายเสร็จปีต่อมาไม่เข้า Play-in Play-off เลยซะอย่างนั้น มาปีนี้ทีมดัลลัสก็ไม่ได้ดูดีขึ้นเลย อยู่ในโซน Play-in Play-off ไปปลายก็ว่าได้ ตอนนี้ดัลลัสมาเวริกเนี่ยมีปัญหาเรื่องเกมรับอย่างหนักเลยนะครับ และหันมาดูโค้ช Jason Kidd ก็ยังไม่สามารถปรับจูนอะไรได้ เหล่าผู้บริหารก็เปลี่ยนมือไปแล้ว เชื่อเหลือเกินว่าถ้างานไม่เข้าตาคิดไปแน่ในตลาดนี้นะครับ โค้ชคนต่อมาเนี่ยที่น่าเป็นห่วงเช่นกันเนี่ยนั่นคือสตีฟคลิฟฟอร์ดของชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ต ชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตเนี่ยก่อนหน้านี้มีดาวรุ่งดีๆเต็มมือไปหมด แต่ยังไม่สามารถพาชาร์ลอตเป็นชิ้นเป็นอันได้ อาจจะเข้าใจได้ว่าลาเบโลบอลมีอาการบาดเจ็บ อาจจะเป็นความซวย แต่การปั้นผู้เล่นคนอื่นเนี่ยมันก็ไม่ชัดเจน เขามองว่าคลิฟฟอร์ดเนี่ยก็อาการน่าเป็นห่วง มีแนวโน้มว่าอนาคตอันใกล้อาจจะเด้งจากเก้าอี้ตัวนี้นะครับ เข้ามาต่ออีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นคือเรื่อง Play-off Play-off เนี่ยใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ผ่านไปเศษสามส่วนสี่ของฤดูกาลแล้ว เร็วมากๆหนึ่งปีเนี่ย มาดูหน่อยไหมเมื่อใกล้ Play-off เนี่ยอะไรคือปัจจัยสำคัญในการเล่น Play-off ที่ทำให้แต่ละทีมเนี่ยมีลุ้นและไม่มีลุ้นนะครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนั่นคืออาการบาดเจ็บ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายฤดูกาลหลายทีมมีอาการบาดเจ็บรบกวนมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟที่ดีมาตลอดเนี่ยมาเสียคาร์ลแอนโทนีทาวแล้วจะฟิตกลับมาก่อนเพย์ออฟตรงนั้นเนี่ยก็น่าเป็นห่วงว่าเข่าเขาจะดีขึ้นขนาดไหน ถ้าไม่ดีทีมนี้เหนื่อยแน่นอนนะครับ แล้วก็คลีฟแลนด์คาวาเลียกำลังไต่ระดับในฝั่งตะวันออกขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่ง แต่ว่าล่าสุดเนี่ยอีวานโมบี้ก็มีอาการข้อเท้าพลิก และก็โดโนแวนมิเชลก็มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า ถ้าสองดาราหลักไม่สามารถเล่นเกมเพย์ออฟได้คลีฟแลนด์ไปไม่ไกลอย่างแน่นอนนะครับ รวมถึง Stephencurry กับ lebronjames ก็มีอาการข้อเท้าพลิก ลุงเจมเนี่ยเจ็บๆพักๆฝืนเล่นมาทั้งฤดูกาล ส่วนเคอรี่เจ็บที่ข้อเท้าอาการก็น่าเป็นห่วง ไม่รู้ว่าสองคนนี้จะฟิตปังพร้อมเพย์ออฟหรือไม่ อันนี้ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ ปัจจัยต่อมาที่น่าเป็นห่วงเนี่ยนั่นคือทีมดัลลัสมาวริก ทีมดัลลัสมาวริกเนี่ยแม้ว่าลูก้าดอนชิตเนี่ยจะเล่นอย่างเทพเลย เขามีผลงาน สามสิบเจ็ดจุดหก คะแนน แล้วก็ field goal อะไรก็ดีหมด assist ก็ดี rebound ก็ดี แต่หันมามองภาพรวมของทีม เขามองว่าโค้ช Jason Kidd เนี่ยถึงเวลาที่ต้องทำอะไรสักอย่างละ เขามองว่าเกมรับของดัลลัสเนี่ยมันไม่ดีเอาเสียเลย ตั้งแต่หลังออลสตาร์มาเนี่ยเกมรับมันดูสารวันเตี้ยลง คิดต้องแก้ให้ได้ ถ้าแก้ไม่ได้ดัลลัสมาวริกไปไม่ไกลในเพย์ออฟนะครับ แล้วก็ประเด็นต่อมาเนี่ยนั่นคือดีอันเจโร รัสเซล ลอสแอนเจลิส Lakers ตัดสินใจได้ถูกต้อง การไม่ปล่อยดีอันเจโรออกไปเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ หลังจากเดือนมกราคมกุมภาเป็นต้นมาเนี่ยเขามีผลงานอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า คะแนนโดยเฉลี่ย เปอร์เซ็นต์การยิง สาม คะแนนสูงถึง สี่สิบ สี่เปอร์เซ็นต์ และก็มี หกจุดเจ็ด แอสซิสต์ เขามองว่าดีโลเนี่ยตอนนี้ก้าวมาเป็น Big Three แล้วก็ว่าได้ น่าจะเป็นอะไรที่เลเกอร์ต้องการ ที่ผ่านมาเลเกอร์พึ่งแต่เลบรอนแล้วก็ท่านผอ.เขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่ยกระดับขึ้นมา ถ้าดีโลมีฟอร์มแบบโหดๆแบบวันที่ สี่สิบ แต้มเนี่ย เชื่อเหลือเกินว่าเขาจะเป็นหมากเด็ดให้ลอสแอนเจลิสเลเกอร์มีลุ้นแชมป์เป็นม้ามืดในปีนี้นะครับ ประเด็นต่อมาเนี่ยนั่นคือประเด็นของโจนาธานคูมิงกาเขามองว่า Golden State Warriors ปีนี้มีแต่เรื่องไม่ดีเต็มไปหมด เรื่องดีเรื่องเดียวเนี่ยนั่นคือการแจ้งเกิดของโจนาธานคูมิงกาคูมิงกาตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเล่นได้แบบกระท่อนกระแท่น แต่พอเขายึดตำแหน่งตัวจริงได้ เขาเล่นได้ดีอย่างต่อเนื่อง เขามองว่าตอนนี้เวลามีคูมิงกาอยู่ในสนาม ผลงานของ Golden State Warriors จะมีผลงานเชิงบวก เดี๋ยวมาดูกันว่าใน Playoff คูมิงกาจะได้โอกาสขนาดไหน แล้วจะพิสูจน์ตัวเองได้หรือเปล่า ถ้าคูมิงกาเล่นได้ระดับ top top Golden State Warriors ยังไม่สามารถกาชื่อพวกเขาออกจากทีมม้ามืดในปีนี้นะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือทีม Milwaukee Bucks Milwaukee Bucks แม้เราจะล้อโค้ชด็อกริเวอร์ว่าเหมือนตัวตลกนะ แต่รู้หรือไม่ว่าก่อนด็อกริเวอร์มาเนี่ย Milwaukee Bucks เกมรับอยู่ในอันดับที่ สิบเก้า ของลีก แต่พอมีด็อกริเวอร์เขาปรับจูนผู้เล่นในมือ ปรับจูนผู้เล่นเกมรับ วางทีมอีกสักนิดหนึ่ง ตอนนี้ Milwaukee Bucks มีเกมรับเป็นอันดับที่ สิบห้า ก้าวกระโดดมาอยู่กลางตาราง ซึ่งหลังจากนี้อีกโค้งสุดท้ายเนี่ย ถ้าด็อกริเวอร์จูนเกมรับได้ดีขึ้นไปอีก Milwaukee Bucks เกมรุกมียานิสกับลิลลาร์ดอยู่แล้วที่มันโหดมากๆ ถ้าเกมรับดีขึ้นมาระดับ top สิบ ได้ อย่าแปลกใจที่พวกเขาจะลุ้นแชมป์ได้ในปีนี้นะครับ ประเด็นต่อมาเนี่ยนั่นคือโจเอลเอมบีดนะครับ โจเอลเอมบีดเนี่ยมีอาการบาดเจ็บหนักเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ ช่วงนี้ก็ยังดูแบบเฝ้าระวังอยู่ ไม่รู้ว่าจะหายสมบูรณ์เมื่อไหร่ เขาเป็นห่วงว่าก่อนหน้านี้ซิกเซอร์เป็นทีมลุ้นแชมป์ได้ ถ้ามีเอมบีดเป็นเครื่องจักรผลิตสกอร์ สามารถสู้ได้ทุกทีม แต่พอขาดเขาไปคนเดียว ทีมนี้แย่ลงทันตาเห็น เขาเลยสงสัยว่ากว่าจะเพย์ออฟเนี่ยเอมบีดจะฟิตกลับมาขนาดไหน แล้วจะแบกทีมไปได้ไกลแค่ไหน อันนี้คือจุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงของระดับซิกเซอร์นะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือฟีนิกซ์ซัน ฟีนิกซ์ซันเนี่ยเขาเป็นห่วงเรื่องเดียวคือเหล่า Big Three ของพวกเขา ที่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานตลอดทั้งฤดูกาลแบร์รี่บิล บูเกอร์ เควินดูแลนต์เล่นด้วยกันในปีนี้แค่ ยี่สิบสาม เกม เขามองว่าความรู้ใจความมองตารู้ใจเนี่ยน่าจะยังมีไม่พอ ต้องมาดูว่าถ้าในเพย์ออฟพวกเขาจูนกันลงก็ยังน่ากลัว แต่ถ้าจูนไม่ลงก็ทางไขทางมันนะครับ เอาละนี่คือ สอง ประเด็นเด่นๆในวันนี้ที่หยิบยกมาเล่าให้ฟังนะครับ คุณมีประเด็นไหนคิดเห็นอย่างไร Darvinham ผมจะกระเด็นไหม คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บอกต่อเล่าให้เพื่อนฟัง วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ